สวัสดีค่ะ ครูเอื้อมพร หาญสนามยุทธ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รับราชการมาได้ 30 ปี ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่โรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ค่ะ ไม่ได้คิดว่าทำแล้วจะได้รับรางวัลอะไร แต่สิ่งที่ตั้งใจที่สุดในความเป็นครูก็คือ จะเป็นครูด้วยจิตวิญญาณความเป็นครูค่ะ ครูพรได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมายนะคะ คือผู้เรียนจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้ไปนั้น เขาเรียนไปเพื่ออะไร แล้วไปเชื่อมโยงกับชีวิตจริงเขาอย่างไรบ้างนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเขาอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น การลงสำรวจในชุมชนนะคะ ว่าเขามีโรงเรียนในของชุมชนมีของดีอะไรบ้าง เช่น ผ้าทอนะคะของดอยเต่า และหลังจากนั้นเด็กก็จะได้นำสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ตรงนี้มาต่อยอดนะคะ และพัฒนามูลค่าสินค้าให้เพิ่มขึ้น เพื่อจะสร้างรายได้ให้เกิดแก่ตัวเขาเองและก็ชุมชน
สำหรับตัวผมนะครับ ผมได้เรียนรายวิชาการงานอาชีพ ผมได้ทดลองการทอผ้าทอลายเกล็ดเต่าครับ
ค่ะ และสำหรับดิฉันนะคะ ได้นำผ้าทอลายโบราณของดอยเต่ามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Lady ดีดอกน้อยค่ะ
โดยจะผ่านกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติมฐานสมรรถนะ เยาวชนดอยเต่าหมู่เฮามีดี สร้างสรรค์ปั้นนวัตกรอาชีพค่ะ โดยได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนนะคะ ได้สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมของตนเองนะคะ ที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะทั้ง 6 ด้านค่ะ
การเรียนในรายวิชาเยาวชนมีประโยชน์มากๆค่ะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของดิฉันอีกด้วยค่ะ
ครูนอกจากเป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้ว ครูควรจะสร้างโอกาสแก่ศิษย์นะคะ ชุมชน และเกิดผลให้มีการอนุรักษ์อย่างยั่งยืน บนพื้นฐานภูมิปัญญาแห่งผ้าทอ ต่อยอดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ครูพรได้รวบรวมองค์ความรู้จากการที่ได้ใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและปราชญ์ชาวบ้าน โดยได้จัดทำเป็นหนังสืออ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับผ้าทอลายโบราณดอยเต่านะคะ โดยครูพรได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะคะ คือสร้างเป็นชั้นหนังสือออนไลน์ edubook.com
ครับสำหรับคุณครูว่าที่ร้อยตรีหญิงเอื้อมพร หาญสนามยุทธนะครับ ท่านเป็นคุณครูแห่งศตวรรษที่ 21 ครับผมเป็นสุดยอดของครูผู้นำในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนบูรณาการนะครับควบคู่กับภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาผู้เรียนนะครับ สมกับเป็นครูต้นแบบของคุณครูน้องๆ ในโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมเป็นอย่างยิ่งครับ
เมื่อเราสร้างให้นักเรียนตระหนักได้เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นและในท้องถิ่นตนเองนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเกิดความรู้สึกรักและหวงแหนโดยได้น้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะคะ สืบสานรักษาต่อยอดสู่วิถีชีวิตพอเพียงค่ะ
ได้ทำงานกับครูเอื้อมพรมา 16 ปีแล้วเจ้า ได้สอนนักเรียนได้ฝึกทอลายโบราณให้กับละอ่อนโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม รู้สึกภาคภูมิใจเจ้าที่ได้มีส่วนร่วมในการสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อภูมิปัญญาของดอยเต่าได้ยังคงอยู่คู่ดอยเต่าตลอดไปเจ้า
คุณครูเอื้อมพร หาญสนามยุทธนะคะ เป็นผู้ที่หมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ ไม่หยุดนิ่งทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ การบูรณาการชุมชนแหล่งเรียนรู้ เข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนการสอนเสมอค่ะ
ผมรู้สึกยินดีและภูมิใจมากครับ ที่ผ้าทอของกะเหรี่ยงและผ้าทอพื้นเมืองลายเต่าน้อยผสมผสานกันได้อย่างลงตัวก็ออกเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋า ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามและก็มีคุณค่าของดอยเต่าบ้านเราครับ
ค่ะหลังจากที่สิ้นสุดในกระบวนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละภาคเรียนนะคะ เราก็จะได้มีกิจกรรมการออกบทเรียนระหว่างครูและนักเรียนนะคะเพื่อจะได้นำสิ่งที่นักเรียนได้ถอดบทเรียนนำไปปรับปรุงและพัฒนาในครั้งต่อไป
การผลิตค่ะ ความประทับใจคือภูมิใจค่ะที่ลูกค้าเข้าร้านเยอะสินค้าตัวเองขายออก
นะคะครูเอื้อมพรเป็นครูที่เน้นให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริงเป็นการเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน และคงเป็นครูคนแรกที่สอนให้หนูเปิด mindset สู่โลกกว้างพาเข้าร่วมการแข่งขันและได้รับรางวัลอีกมากมายเลยค่ะ
ครับสำหรับครูเอื้อมพรนะครับ ถือว่าเป็นคุณครูที่มีความสำคัญนะครับในการสืบทอดอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับของโรงเรียน และหวังไว้อย่างยิ่งว่าอนาคตนั้นนะครับคุณครูเอื้อมพรจะเป็นบุคคลสำคัญในการสืบทอด ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นไปและเป็นแหล่งเรียนรู้ของอำเภอดอยเต่าตลอดไปครับ
ในการจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งแรกคือเราจะต้องมีความรักในสิ่งนั้น และทำอย่างมีความสุข อานิสงส์ก็จะเกิดแก่ลูกๆนักเรียนของเราทุกคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนครูทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ